ขวัญฟ้า อืม ขวัญฟ้า <laughs> ขวัญฟ้าเพิ่งมาครับวันนี้
ไปเฮียนยายแปรบ่
<laughs> เอออ่ะ
เออหอมพักขนาดแล้ว
ขวัญฟ้า อีกตัว นี่ครับพี่สมหวังเมื่อกี้นี่พี่สมหวังมาแล้วอันนั้นมีโชคครับปีนอยู่ เริ่มปลูกผักอีกรอบแล้วครับ ปลูกผัก ขวัญฟ้า ขวัญฟ้าไปไหนมาฮะไปไหนมา ฮะ พี่สมหวังมาหาขวัญฟ้าละ วันเสาร์นะครับ เด็ก <laughs> มาเล่นกันนะครับเนี่ย ตอนเย็นๆ อ่า ชัดชัดเจนจำได้ไหมใครปลูกเนี่ย ฮะ <laughs> นี่ชัดเจนเป็นคนหวานไว้นะครับคณะ
ตั้งแต่ต้นได้แล้วมาลูก
<laughs> กำลังเล่นบอลอยู่นะครับ
สำเร็จไปได้หนึ่ง
แก๊งแมวเหมียวทยอยกันไปแล้วนะครับ <laughs> สงสัยไปเล่นกับพี่ชัดเจน มินนี่ ทีมเดียวกันมินนี่ ทีมเดียวกันเนาะเนาะเนาะขวัญฟ้า มาไล่กันเฉยเลย <laughs> ฟุตบอลฟุตบอล ไปเล่นฟุตบอล อ้าว โอ้ หยอกกันหรือเอาจริงครับ มาอีกละมาอีกละ เล่นกับพี่ชัดเจนละ มินนี่นะครับมินนี่อีกแล้วมินนี่อีกแล้ว เออ <laughs> โอ้ย เฮ้ย ส้ม ฮะ ฮะ เห็นแมววิ่งมาแถวนี้ไหมส้มฮะ โอ้ย เฮ้ยลงขนฟ้าเออ ไปเราขนฟ้า เฮ้ยขนฟ้า ขนฟ้า มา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  บุญไหลกับสมบูรณ์ออกมาแล้วครับ เลยโอ้ยออกกำลังกายกับพี่ชัดเจน พี่สมหวัง อันนี้เอา ให้เล่นเฮ้ยเฮ้ย อะไร หมานะครับ อืมไปไปไป อืม เออ น่ะ มาแล้ว มินนี่ จันเจ้า จันเจ้า จันเจ้ามาเลี้ยงน้องนะครับ น้องวิชา ปึ๊บโอ้ย เบรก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 ตื่นยังเนี่ยฮะ กำลังจะตื่นนะครับเนี่ย อีอีอีนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป